ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนิว พารวยนิวพาโชคแล้วก็น้องพารวยนะครับผม วันนี้มีแนวทางของคุณยายเต้กนะครับผมจะมาแบ่งปันเนาะแล้วก็จะมาแจ้งข่าวกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมว่า ต่อไปนี้นะครับผมคุณยายเต้กจะไม่ได้บอกกองแล้วเนาะความจริงก็ได้ไลฟ์สดไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ก็จะมาลงคลิปย้ำอีกเผื่อ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับผมที่ยังไม่เห็นเนาะนะครับก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งแจ้งอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ว่า เอฟ ซี จะได้ ไม่หลงนะครับผม ต่อไปนี้นะครับผมยายคุณยายเต้กเนี่ยจะไม่ได้มาออกคลิปให้กับทางช่องแล้วนะครับผมจะเป็นแอดมินนะครับผมแอดมินทั้งสองคนเนาะจะเอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับผมจะเป็นสื่อกลางให้นะครับจะเป็นแค่แอดมินเท่านั้นนะครับผมที่จะมาพูดให้เนาะนะครับคุณยายจะไม่ได้บอกกล้องให้แล้วนะครับผมก็อยากให้ เอฟ ซี เข้าใจตรงกันเนาะนะครับ
ค่ะ แล้วก็เลขลูกชายก็ได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ครับเลขลูกชายก็ได้เหมือนเดิมนะครับผม หลังจากถัดไปจากวันนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะอีกประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่ครับผมว่าหรือไม่ก็ยี่สิบสี่นี่แหละครับก็เดี๋ยวจะไปตามให้นะครับผมเดี๋ยวจะไปตามให้เลขสำหรับเลขลูกชายเนาะสำหรับเอฟ
ค่ะ
ซี ที่รอนะครับผมวันที่ยี่สิบสี่นะครับจะไปตามให้เนาะนะครับวันนี้ก็เป็น เลขตารางของคุณยายนะครับผมแล้วก็มาแจ้ง เอฟ ซี นะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ด้วยเนาะนะครับผม สวัสดีนะครับ ก็คุณยายก็มีอาจจะมีปัญหาเนาะก็เลยว่า ไม่สามารถออกกล้องได้นะครับผมก็ก็เข้าใจคุณยายนะครับผมก็เลยว่า ก็ยังดีนะครับผมที่ว่าคุณยายไม่ออกแล้วคุณยายก็ยัง อยากแบ่งปันให้ เอฟ ซี เนาะก็คือว่าในใจแกก็อยากให้ถูกแต่ว่าความเป็นจริงแกก็อายุเยอะแล้วเนาะก็เลยว่าให้
ค่ะ ค่ะ
ทางแอดมินเป็นสื่อกลางให้ครับแต่ว่าแอดมินนี่ก็ไม่ขออะไรมากขอแค่ว่าคุณยายแกให้ตัวเลขมานะครับผมสำหรับเลขของคุณยายแล้วก็เลขของตารางเนาะนะครับ ในใจแอดมินก็ ก็คิดว่ามันไม่จำเป็นหรอกที่ว่าจะต้องไปถ่ายคุณยายเนาะขอแค่แนวทางที่ แอดมินเนี่ยเป็นสื่อกลางเอามาบอกให้ เอฟ ซี มันเป็นแนวทางของคุณยายจริงๆเนาะนะครับแล้วก็ พูดคุยมากับคุณยายจริงๆนะครับผมคุณยายให้ได้ให้มาแบบนี้จริงๆนะครับผม แล้วก็ทั้งเป็นความฝันเป็นอะไรก็ ก็ไปฟังมาจากคุณยายอีกทอดหนึ่งนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเลขตารางเป็นความฝัน เป็นคำนวณที่คุณยายจับออกมานะครับผม
ค่ะงวดนี้เพิ่นฝันว่าหยังค่ะ
คุณยายก็ฝันว่าอะไรนะฝันว่ามีคนเอาเนื้อมาให้ ฝันว่ามีคนเอาเนื้อมาให้กระสอบใหญ่นะครับผมเต็มเต็มกระสอบเลยนะครับ งวดที่แล้วคุณยายฝันว่า มีงูเลื้อยเข้าบ้าน อ่า งวดที่แล้วฝันว่ามีงูเลื้อยเข้าบ้านงวดนี้ฝันว่ามีคนเอาเนื้อมาให้นะครับผมยืนรอที่หน้าบ้านเนี่ยถือถือมาถุงกระสอบอย่างใหญ่เลยนะครับ
มันก็ฝันดีเนาะ
อืมจะไม่รู้ว่าจะเต็มตีเป็นตัวเลขอะไรเนาะเพราะว่าหลักๆนี้คุณยายจะไม่ค่อยเอาเลขความฝันมาจับใส่กับตารางอะไรเงี้ยคุณยายแกจะเอาตารางล้วนๆนะครับผมเพราะว่าตารางก็ค่อนข้างที่จะแม่นเนาะนะครับ คุณยายก็เลยเน้นในตารางนะครับผมมีสามตัวมีสองตัวนะครับผมบางงวดก็เข้าสองตัวบางงวดก็เข้าสามตัวนะนะครับบางงวดก็เข้าสองตัวบนล่างสองขาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็งวดนี้ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเลขตารางนะครับตารางแล้วก็ที่คุณยายเต้นี่จับออกมาให้นะครับผม ก็ให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเนาะนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะเอาไปใส่กับเลขของ เอฟ ซี ก็ได้นะครับผมเอาของตารางมาจับกันอะไรประมาณนี้เนาะนะครับแล้วแต่ดุลพินิจของ เอฟ ซี แต่ละท่านนะครับผมก็ให้พิจารณาดูนะครับ เลขตารางนะครับผมตารางก็มี สองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์เก้าเจ็ดสามหกนะครับผมเป็นตาราง ตารางก็ ออกวันไหน ก็คือว่าแนวทางจะออกวันไหนก็ให้เอาตารางของวันนั้นนะครับผมมาจับนะครับ
ก็ง่ายๆมันก็เป็นเลขตารางกำลังวันเนาะค่ะ
นะครับตารางกำลังวัน แล้วก็ งวดนี้ออกวันพฤหัสเนาะวันที่สอง วันพฤหัสจะมีสอง ห้าศูนย์เก้า เจ็ดสามหกนะครับผมแล้วก็ มีเขียนมากับสูตรว่าข้างแรมจับขึ้นข้างขึ้นจับลงนะครับผมเป็นตารางของคุณยายเนาะนะครับ ก็ตามนี้นะครับผมสองห้าศูนย์เก้าเจ็ดสามหกนะครับ แล้วก็ต่อไปนี้คุณยายเต้ก็จะไม่ได้มาพูดอีกแล้วเนาะนะครับต่อไปให้ถ้าเห็นแอดมินก็ถือว่าเป็นคุณยายนะครับผมถ้าขึ้นหัวข้อว่าของคุณยายเนาะถ้าขึ้นหัวข้อว่าของคุณยายก็คือเป็นคุณยายนั่นแหละครับเป็นเลขของคุณยายนะครับผมถ้าขึ้นหัวข้อแอดมินก็เป็นแอดมินนะครับ ก็สำหรับเลขตารางงวดนี้ก็ สองห้าศูนย์เก้าเจ็ด สามหกนะครับเป็นตารางส่วน ที่คุณยายแกจับให้นะครับ คุณยายแกจับให้ก็มีตัวเน้นก็มีหกสามห้า อันนี้สามตัวนะครับผมตัวนี้ก็มีหก สามห้า แล้วก็ตัวรองเจ็ดห้าสามนะครับเป็นสามตัวนะครับส่วนสองตัวจะมีสองเก้าห้าสามแล้วก็หกเจ็ดตัวเน้นสองตัวอยู่ที่หกเจ็ดนะครับผม สองตัวตัวเน้นหกเจ็ดนะครับผม ก็ เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะจับเองก็สามารถจับได้เนาะครับ เอาเลขวิ่ง เอฟ ซี ที่แม่นๆมาจับกับเลขตารางของคุณยายก็ได้นะครับผมเพราะว่า ถ้าจะจับของในตารางคุณยายทั้งหมดนะตัวเลขก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอานะแล้วก็ว่า เอฟ ซี จะจับ ถ้าได้เลขวิ่งแม่นๆมาแล้วไม่จำเป็นต้องมาจับหมดทุกตัวก็ได้นะครับผม อย่าง เอฟ ซี ได้สองมานะครับสองอะไรมา เอฟ ซี ก็ไม่จับเลยนะครับ หรือว่าจะพิจารณาตามที่คุณยายจับมาให้ก็ได้นะครับผมก็มีหก หก สาม ห้า เจ็ด ห้า สามนะครับผมสอง เก้า ห้า สาม หก เจ็ดนะครับหก เจ็ดเป็นตัวเน้นสองตัวนะครับผมส่วนสามตัวเน้นจะมีหก สาม ห้านะครับผม
ค่ะนี่ของคุณยายเต้กนะคะ
ครับของเลขคุณยายนะครับผมส่วนเลขลูกชายที่ เอฟ ซี รอนะครับผมกดรอไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวแอดมินจะตามให้นะครับผมอีกไม่นานนะครับอีกวันสองวันนี่แหละครับเดี๋ยวจะพยายามตามให้ให้ไวๆเนาะเพื่อที่ว่า เอฟ ซี จะได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ทันเนาะครับก็นี้ก็จะตามไวอยู่งวดที่แล้วมันกระชั้นชิดเกินไปนะครับผม มันเช้าวันเลขออกพอดีเนาะก็เลยว่า เอฟ ซี บางท่านอาจจะไม่ทันหรืออาจจะไม่เห็นนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ F คิดว่า เอฟ ซี น่าจะเห็นนะเพราะว่าเช้าวันนั้นนะคนดูเยอะมากนะครับคนดูเยอะแต่ว่าอาจจะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ไม่ทันเนาะ นะครับ
แล้วก็คุณยายก็ฝันดีด้วยเนาะงวดนี้
ครับคุณยายก็ฝันดีด้วยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าแนวทางของคุณยายนะครับผมหรือว่าของลูกชายเนี่ยของใครจะมาแล้วก็มาลุ้นกันว่าจะตรงกันไหมว่าเลขลูกชายกับของคุณยายนี่จะตรงกันไหมนะครับ เดี๋ยวจะแอดมินจะพยายามตามให้ให้ไวๆนะครับผมเพราะที่ว่า เอฟ ซี จะได้เห็นกันทุกคนเนาะ ก็เมื่อกี้ เอฟ ซี หลายท่านก็อาจจะไม่เห็นนะครับผมเนาะเพราะว่าเวลามันค่อนข้างกระชั้นชิดเนาะก็คือว่าไปไลฟ์สดตอนเช้าแป๊บเดียวเลขมันก็ออกแล้วสี่โมงใช่ไหมอืมก็กลัว เอฟ ซี อาจจะไม่ได้ดูนะครับผม ก็ขอกำลังใจ เอฟ ซี นะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมกดติดตามกด Subscribe เอาไว้นะครับผมเนาะจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องนะครับผมเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะหาแนวทางดีมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับ ดูตัวเลขเลย นะครับอันนี้ก็เป็นตารางของคุณยายนะครับผมข้างแรมจับขึ้นข้างขึ้นจับลงนะครับผมเป็นเลขตารางเนาะนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นที่คุณยายจับออกมาให้นะครับผมแล้วก็เป็นตัวเน้นเนาะนะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาไว้นะครับผม เสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ